สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ 165 นะครับ เรื่องเป็นเรื่องของ BTC นะครับ
ครับผม
แหมตลาดร้อนแรงมากเลยครับคุณไหม
โอ้โหขึ้นสุดยอดเลยครับ BTC
เดี๋ยวเรากลับมาดู BTC กันนะครับ ขอพาดู
ครับ
หุ้นไทยก่อนแล้วกันนะครับ หุ้นไทย
ครับผมอ่า
KT มาในรูปแบบใหม่นิดนึงนะครับ เป็นว่าเราอยู่บน Trading View กัน นะครับ แล้วก็ ตัว Market เนี่ย ก็ยังคงเป็น Market ปิดอยู่ Market ปิด
ครับ
ดูตรงนี้นะครับ Market ปิด ตรงนี้นะครับ
อืมเส้นล่างนะครับผมอืม
เส้นล่างนะครับ เส้นล่างสุดนี้นะครับ ก็คือยังแดงอยู่ นะครับ
ครับ
Market ปิดเราก็อยู่เฉยๆนะครับ ไม่ทำอะไร
อืม
KT ก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย พอร์ตก็ไม่มีหุ้นเช่นเดิม นะครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมขอพาดูตัวพอร์ต KT สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมอ่า
KT นะครับ KT พอร์ตเปล่านะครับ พอร์ตเบอร์ 7 เหมือนเดิมของเราไม่มีหุ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นตัว transaction การซื้อขายของสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ
อืม
ก็ควรจะไม่มีนะครับ ไม่มีรายการนะครับ เป็นไปตามนี้เลย
อ่าครับ
ครับผม
อืม
System ตลาด System บอกว่าตลาดปิดนะครับ เราก็อยู่เฉยๆไปก่อนนะครับ รอให้ตลาดมีโมเมนตัมนะครับ หุ้นไทยก็เลย
อืม
สภาพหุ้นไทยก็อยู่ใต้ trend line แบบนี้นะครับ อยู่ใต้ trend line parallel line สีเหลือง นะครับ
ครับผม
ตัว parallel
อืม
ตัวนี้พวกเราก็ไม่ได้ถึงกับจะให้ความสำคัญอะไรมากมายครับ
อืมอืม ก็ลงลงขึ้นขึ้นนิดนิดหน่อยเหมือน sideway อยู่ข้างล่างนะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นครับ
จากต้นปีนี่ลงมาแล้ว 18% กว่านะครับเนี่ย เป็นตลาดที่ performance แย่ที่สุดแล้วนะครับ
รู้สึกว่านักลงทุนโอยกันเลยนะครับปีนี้
ครับผม โกยหนีเลยเหรอครับ
กองทุนกองทุน กองทุนก็ยังแย่เลยครับนับภาษา
ครับ 10 ไปปลายเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นปีที่สาหัสทีเดียวนะครับ
ใช่ครับผมอืม
ในขณะที่ที่อื่นเขาดีกันหมดเลย เดี๋ยวจะค่อยๆดูไปทีละอย่างแล้วกันนะครับ
อ่าครับผม
มา
นะ
เริ่มจากพระเอกของเราครับ Bitcoin เราพบเส้นนี้นะครับ
ขึ้นไป
trend line เส้นใหญ่เลยนะครับ นี่เป็นชาร์ต weekly ครับ ก็ใกล้เคียงกับชนเต็มที่แล้วนะครับนี่มันขึ้นมาก็
อืม
มันก็ดีอะนะขึ้นมาแต่ว่าก็ใกล้
นะ
resistance หลักแล้วนะครับ
ใช่ชน ชนประมาณชนประมาณเท่าไหร่นะ
45,000 ครับ
เออ มีโอกาสสี่หมื่นห้า
ครับผม ครับ 45,000 ครับ อันนี้เป็น แนวต้าน
ครับ
ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆคล้ายๆกับตอน
อืม
เนี้ยครับเนี่ยถามว่า ลักษณะการ revisit ในแบบนี้นะครับมันก็คือแบบเดียวกัน นะครับ
ครับผม
คล้ายๆกันเลย
อืมอ่ะแสดงว่า
ครับ
revisit แล้วก็มีโอกาสนะคุณตั้ง
ใช่ครับแล้วครั้งนี้ก็เช่นกันก็ คือก็เกือบๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงแล้วก็ร่วงกันไป นะครับก็
อืม
จริงๆก็ทุกๆสินค้านะมันก็ ถ้าพฤติกรรมส่วนมากของเขาอะนะครับเจอแบบนี้ก็ร่วงนะครับ มาไกลแล้วนี่นะเนาะ
ก็รออีกรอบประกันนะถ้างั้น
ใช่ใช่
จริงๆอย่างนี้คุณตั้งแนะนำไหมก็ไม่มีของก็อย่าไปยุ่งใช่ไหม
โอ้ตอนนี้คง ต้องเรียกว่าไม่ใช่เวลาซื้อแล้วใช่ไหมครับทุกท่านก็เห็นตรงกันนะครับว่า อันนี้ไม่ใช่เวลาซื้อแน่ๆนะครับ ส่วนใครจะ
<laughs> ครับผมใช่
ครับอยากออกตรงไหนหรือแบ่งออกบ้างอะไรก็สุดแท้เลยสุดแล้วแต่เลยนะครับ
อ่าใช่ครับผม
แต่เส้นนี้สำคัญนะคุณหมายนะ
อืม สำคัญสำคัญ
สำคัญนะ
เออรอบนี้ไม่ทันรอรอบหน้าก็ได้เนอะขบวนใหม่
มีเสมอครับมีเสมอครับแล้วก็พฤติกรรมเดิมๆนะครับ BTC พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย หมดรอบเนี่ยเอาคอยมา ตามนี้เลยนะครับเป๊ะๆเลยเหมือนเดิมๆนะครับ
เริ่มมาละอืม
ครับผม มาดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ทองคำ
ครับผมอ่ะ ทองนี่ขึ้นเหมือนกันนะคุณตั้ง
ขึ้นมานะครับขึ้นมาล้างพอร์ต
จะเมื่อคืนลงมานะ
ครับขึ้นมาล้างพอร์ตหลายหลายพอร์ตเลยนะ
อืมขึ้นมา
นี่แท่งนี้แปลกนะครับแท่งนี้รุนแรงจริงๆ
ใช่
นะครับ
อ่า
วันนั้นแท่งเดียวเนี่ย
เนี่ย
ลากไป 5% ร้อยกว่า
อ่า
แท่งนั้นนะ แท่ง daily นะคุณใหม่
โอ้เลยนะ อ่า
เอาซะหนักเลยนะครับ
นี่เขากลัวผมไหมเมื่อวาน
นั่นแน่นั่นแน่
เมื่อวานทองคำกลัวผมมาคุณตั้ง แค่พูดเฉยๆนะ
แต่พูดเฉยๆนะ ล่วงเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับอืม
ก็ถือว่าเป็นการ
ลวงเลยใช่
test ครั้งมากขึ้นมากครั้งขึ้นเรื่อยๆก็โอกาสผ่านก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมอืม
เป็นภาพที่ดีนะครับสำหรับทองคำนะครับก็แน่นอนละมันไม่ผ่านมันก็ลงมาบ้างแต่ก็ยังโอ้โหแต่ silver นี่หนักเลยคุณใหม่
อ่าใช่ครับ
silver กลับมาอยู่ใน parallel เดิมนะครับ มาด้วยความเร็วสูงนะครับ
<laughs>
หุ้นอเมริกาจริงจริงๆค่อนข้างดีนะครับเนี่ยนี่ S&P นะครับ
โอ้ใช่ครับผมใช่ ขึ้นขึ้นดีจังเลยหุ้นอเมริกา
ครับไต่ๆอยู่ตรง
Apple นะ Apple นะคุณตั้ง
ตัวไหนนะครับ
Apple ครับ Apple
Apple นะครับ
Apple นี่ก็อืม
จะเฉียด
ยอดเลย
all time high แล้วนะครับ
ใช่ โอ้หุ้นอเมริกานี่
ครับ
บอกยากกันนะครับขึ้นเอาขึ้นเอาเลยนะ
ครับอันนี้คือ NASDAQ นะครับที่เราคิดว่าน่าจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นน่าจะลงแต่ไม่ลงนะครับลบดีกว่า
อืม
ครับ NASDAQ ยังไม่ได้ไปใกล้ยังเกือบจะถึง all time high แต่ยังไม่ถึงนะครับ
อืม
ดีจังเลยคุณใหม่
มีหุ้นอเมริกานะดีจังเลยใช่
ครับ ดีจริงดีจริงครับ ดาวโจนส์นะครับ
แล้ว ดาวโจนส์
แต่หุ้นเล็กเขาไม่มีกำลังเท่าหุ้นใหญ่นะครับ รัสเซล 2,000 ไม่ได้ดูร้อนแรงขนาดนั้นนะครับ
อืม อืม
ฮ่องกงก็ไม่ดีคุณใหม่นี่
นั่นน่ะสิ
ครับฮ่องกงก็ไม่ดี
ทางฝั่งเราไม่ค่อยดี
ครับ
อืม
ก็สรุปว่ามี crypto อ่ะดีนะคุณใหม่นะ
โอ้ crypto ใช่ เฮ้ยน้ำมันน้ำมันคุณตั้งพามาดูน้ำมันหน่อย
เฮ้ยน้ำมัน
น้ำมันก็ไม่ค่อยไม่เท่าไหร่นะ
ไหลลงมาสิเนี่ยเห็นไหม นี่ลากเส้นแล้วถูกนะคุณหมาย
อ่า
ครับ จะลงมาที่ support ล่างนี้ไหมนะครับลงมาก็ต้องหวังเด้งแหละครับอย่างเงี้ยนะครับ เรา
ใช่ครับอืม
ครับเราเชื่ออย่างนั้นนะครับ สงครามก็ว่าไป
หรืออาจจะเด้งไปแล้ว
ครับสงครามก็ว่าไปค้าขายก็ว่าไปนะครับ
อืม อืม
แก๊ส โอ้โหแก๊สแดงเดือด
แอดลง
ครับผม
ใช่
ตัวโมเมนตัมก็โชว์ว่าสุดนะก็ใกล้สุดแล้วแหละครับ
มันเหมือน
ลงมาเป็นเส้นตรงเลยคุณหมาย หนักหนักแก๊สหนักครับ
อ่า ก็สรุปว่าทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเขาโอเคนะฝั่งเอเชียก็ อ่าซึมซึม
ไม่ดี ครับไม่ดี
ไม่ดีขนาดใกล้ปีใหม่แล้วนะคุณบ้างนะอืม
ครับผม ถ้า ปีนี้เราจะต้องสรุปว่า SET เราลงต้อง10 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่เหรอเนี่ยโหแย่จัง
โอ้โห
แหม
หนักนะครับปีนี้นักลงทุน
ครับครับไม่ชอบเลยนะครับ
หนักนะครับอืม
แต่ก็ต้องเป็นไปนะครับมา พวกเราขอนำเสนอตัว
ครับ
QR นิดนึงนะครับสำหรับข่าวสารจาก KT นะครับ ก็เพิ่มเพื่อนได้เลยครับแล้วก็พิมพ์คำว่าสมัครบริการนะครับ
ครับผม
โอเคงั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผม โอเค ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ